เราจะมาทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อน เด็กๆจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะลูก จำได้จริงๆเหรอ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ แล้วคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเล่นเกมหาพยัญชนะ อ่ะ เด็กๆต้องดูตรงนี้นะคะลูก พยัญชนะตรงนี้เห็นไหมคะแอนเห็นไหมคะ อ่ะ น้องโอ๊คเห็นไหมคะลูก แบบนี้เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้ตัวอะไรคะ ไหนน้องโอ๊คบอก อ่ากอไก่ เดี๋ยวให้เด็กๆเนี่ยท่องพร้อมกันเสียงดังๆ โอเคไหมคะ เนี่ยให้เพื่อนๆ เพื่อนๆเรียนอยู่บ้านเพื่อนๆจะได้ได้ยินเสียงด้วย โอเคไหมคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพยัญชนะไทยพร้อมกันนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน อะไรคะ คอละคัง อะไรคะ งองู โอ้เพื่อนๆต้องได้ยินเสียงดังแน่เลย อะไรคะ จอจาน อันนี้ สอชิง อันนี้อะไรคะ ชอช้าง อะไรคะ โอ้ยซอโซ่เก่งมากเลยเสียงดังเพื่อนๆจะต้องได้ยินเสียงแน่ๆ อะไรคะ อ่ะชอเชอ อ่ะเราอันนี้เราอ่านว่าชอเชอนะคะ ลูกเราไม่อ่านชอกระเชอแล้วนะ เราอ่านว่าตัวอะไรนะคะ อ่ะชอเชอ อันนี้อะไรคะ อ่ะยอหญิง อันนี้ตัวอะไรลูก อะไรคะ ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ สวมอยู่บนหัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ มีหยักเดียวเนี่ยลูก มีหยักเดียวตัวอะไรคะ ดอเลยนะคะ อ่าอันนี้ดอชะดา อ่าถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะ
ตะวันตัก
ตอปะตาก แล้วก็
ขอฐาน
ถอฐา
อันนี้แอนบู
น อะไรคะ
ทอมันโท
ทอนางมนโท มีคนแอบหลับแล้วแน่เลยเนี่ย เพราะว่าเสียงเริ่มเงียบแล้ว อันนี้ตัวอะไรคะ เก่งมากเลยทอผู้เท่า อันนี้
นอนเน
นอเนน อันนี้อะไรคะ
ตอเด็ก
ดอเด็ก
ตอดัง
ตอเตา
ทอถุง
อะไรนะคะ
ทอทหาร
อ่าถอถุง อะไรนะคะ อ่าทอทหาร อะไรคะ
ทอทง
ทอธงโอ้ทำไมเก่งจังเลย อะไรคะ
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา อะไรนะ อ่าผอพึ่ง
ฟอฝา
อะไรคะ ฝอฝา อะไรลูก เก่งมาก อะไรนะคะ
พอพาน
พอพาน อันนี้
ฟอฟาน
ฟอฟัน อะไรคะ
ฟอสำเภากลางใบ
พอ อ่าพอสำเภากลางใบ อะไรคะ
มา
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เหรอ
รอเรือ
อะไรนะคะ
รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
เก่งมากเลยวอแหวน อะไรคะ
เงียบเหงา
โอ้ยสอสลาเงียบเหงาห้องเราเงียบเหงาไหมคะ
เงียบเหงา
เงียบเหงาเพราะว่าเพื่อนมานิดเดียวใช่ไหมคะ อันนี้อะไรคะ
เธอสีหนวดยาว
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
เธอสียาว
อ่าสอฤาษีหนวดยาว
สอเสือดาขนอง
อ่าสอเสือดาวคะนองอะไรนะ
สอหีบใจกล้า
อ่าหอหีบ
รอจุฬาภาคสอง
อะไรคะ รอจุฬา
ออ่างนาง
อะไรคะ ออ่างเรืองนอง อะไรคะ
คู่กาโด
โอนกฮูกตาโต เอ๊ะ คุณครูว่าเด็กๆ เนี่ยต้องแอบมองรูปภาพแน่เลย ไม่ยอมมองพยัญชนะ เดี๋ยวคุณครูจะลองให้เด็กๆ เนี่ยทายพยัญชนะก่อน ก่อนที่จะไปเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตวางอันนี้ก่อน โอ้ อะเดี๋ยวเรามาทายพยัญชนะกันดีกว่า อ่า พร้อมไหมคะ
พร้อม
คุณครูแอบสลับก่อน ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง เฮ้ย ไม่แอบมองหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูขอแอบก่อน พร้อมไหมคะ
พร้อม
หนึ่ง สองสามตัวอะไรคะ
บ
มีหางยาวด้วย อะไรคะ
อบา
อ่าปลอปลาตา กลม
ไอ้พูดก่อนเลยพูดถูกด้วยไอ้ไม่ใช่พูดใบบอไม้
โอเค เก่งมากเลยค่ะ อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไป อ่า พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง อ่า มีคนไม่มอง ข้างหลังมองป้ายหน่อยเร็ว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัวอะไรคะ อ๋อชอชิงเก่งมาก อืม ตัวต่อไปเอาตัวอะไรดีนะ อันนี้ดีกว่า ตัวอะไรก็ไม่รู้ มีคนแอบมองเห็นหรือยัง พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม ติ๊ก โอ้ยเก่งมากเลย ยอหญิง โอ้ยงั้นเดี๋ยวอันนี้ก็จะเล่นเกมได้แล้วสิโอ้อันนี้ครูอีฟว่าเด็กๆเนี่ยต้องจำไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราท่องกันเนี่ย เด็กๆก็แอบจำไม่ได้โอ้ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม
ก็ไก่
ยังไงอะตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย
ตับ
ตัวอะไรคะ
ตาบนตา
อ้าตอบประตักเก่งมากเลย เมื่อกี้ครูอีฟแอบดูอย่างนี้ใช่ไหมน้องน้องก็เลยบอกว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอะไร กอไก่นี่เดี๋ยวว่าคุณครูซ่อนไว้ไง เอาใหม่เอาใหม่คราวนี้คราวนี้คราวนี้อ่า อันนี้เป็นสัตว์ด้วยคุณครูใบให้ว่าเป็นสัตว์อุ้ยมีตัวอะไรบ้างนะที่เป็นสัตว์ไม่รู้เลย พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ หนึ่ง
แน่นอน
เด็กๆต้องดูก่อนนะ ต้องให้เห็นก่อนแล้วค่อยทายโอเคไหมหนึ่งสองสามตัวอะไรคะ
พึ่ง
ตัวอะไรลูก อ่าผอพึ่งอ่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เขาครูยี่ผ่านมาหนูเรียกว่าหมอพึ่งเลย
โอ้โห เก่งมากเลย งั้นแสดงว่าเด็กๆ เนี่ย พร้อมที่จะเล่นเกมหาพยัญชนะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
อยากเล่นแล้ว
Are you ready? Yes, I am. โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกมหาพยัญชนะกัน แล้วค่ะ เด็กๆที่บ้านพร้อมไหมคะ ไม่ไม่ได้ยินใครตอบเลยอ่ะ ไม่มีใครตอบคุณครูเลย อ่ะเด็กๆที่บ้านพร้อมไหมคะ <laughs> พร้อมแล้วค่ะ อ่ะมะเหมี่ยวได้หรือยังคะว่าอยากได้ตัวอะไร ได้แล้วไหมคะ อ่าคุณแม่ค่ะ อ่า เอาหนึ่งตัว ได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ อ่า น้องถือ ถือความไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งโชว์นะคะอ่ะพร้อมไหมคะ พร้อม หนึ่ง เอาเตรียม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 สอง เอ้าเปิดค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ รอเรืออยู่ไหน เอาหาแล้วเอ้ยหาเร็ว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 อ้า ได้แล้วนี่ ใครได้คะ อ่ะ อันนี้หันให้คุณฟ้าดูหน่อยค่ะ หันให้เพื่อนๆดูตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ อ่ะ รอเรือ อันนี้กลุ่มที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนนะคะ อ่ะ เอาตัวนี้ไปติดตรงนู้นปึ๊บอ่ะ กลุ่มหนึ่งเลยค่ะ เก่งมากเลยนี่กลุ่มหนึ่ง เลขหนึ่ง <laughs> อ่ะติดอย่างนี้ อ่า ได้หนึ่งคะแนนนะคะ ใส่รอเรือลงไปด้วย คนหน้าสุดลุกขึ้นยืน อ่า คนข้างหน้าลุกขึ้นยืนนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะ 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 พร้อมค่ะมะเหมี่ยวพร้อมไหมคะ พร้อมหนึ่ง สองสามเปิดค่ะ ตัวอะไรคะหอนกฮูกค่ะโอ้ย โอ้โห อ่ะให้หันให้เพื่อนๆทางบ้านดูค่ะ ตัวอะไรคะ อ่ะ เด็กๆ อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ หอนกฮูกตาโต อ่ะโอ้โห ตอนนี้กลุ่มหนึ่งได้กี่คะแนนแล้วคะ โอ้โหกลุ่มหนึ่ นำไปสองคะแนนแล้วคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อม อ่ะมะเหมียวพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะหนึ่ง สองสามเปิดค่ะตัวอะไรคะตัวอะไรคะอ๋ออ่างหาค่ะเอาขึ้น อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวออ่างนะคะเด็กๆน้องอัดอยู่กลุ่มอะไรคะ
ก็เน็ตตัวเดิม
อัดอยู่กลุ่มอะไรคะอ่าน้องอัดอยู่กลุ่มสามรับคะแนนไปอีกหนึ่งคะแนนหนึ่ง สองสองสามเอาเปิดค่ะตัวอะไรคะหอหีบหอหีบหอหีบค่ะหอหีบค่ะ
สีแดง
สีเขียวสีเขียว ไหมคะ อ่า เอาไปใส่กลุ่มตัวเองเลยค่ะอยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่มหนึ่ง ตัวเองอยู่กลุ่มหนึ่งใช่ไหม อ่ะเด็กๆคะเรามาช่วยกันสรุปคะแนนอ่ะเด็กๆนั่งลงลูกนั่งลงให้เรียบร้อยเด็กๆดูอันนี้กลุ่มอะไรคะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งได้กี่คะแนนคะเด็กๆช่วยกันนับ กี่คะแนนคะ หกคะแนนไหนทำนิ้วสิคะว่าเลขหกแค่ไหนลูกเลขหกแค่ไหนคะ นี่ห้ากับหนึ่งใช่ไหมคะเป็นหกคะแนนอ่ะมาดูของกลุ่มสอง อ่ะเลขสองเห็นไหมคะกลุ่มสองได้กี่คะแนนคะ ได้กี่คะแนนคะหนึ่งไหนเลขหนึ่งทำยังไงคะ อ่าเก่งมากกลุ่มอะไรคะ กลุ่มสามกลุ่มสามได้กี่คะแนนคะ สอง สามสามคะแนนทำยังไงคะ โอเค อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวนะคะให้เด็กๆช่วยกันเก็บ ลูกหา
หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆให้เด็กๆทำใบงานนี้นะคะ ใบงานที่ห้า สนุกกับตัวเลขค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกในรูปภาพวงกลมนะคะ ภาพที่ตรงกับพยัญชนะไทย แล้วเขียนตามรอยประพยัญชนะไทยและระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปในสมุดการบ้านนะคะ ให้เด็กๆเขียนหน้าที่เป็นวอแหวน ลอลิง แล้วก็สอเสือนะคะ ไปดูวิธีการเขียนทั้งสามตัวเลยค่ะ วอแหวนนะคะ ลอลิงค่ะ ตัวสุดท้ายสอเสือค่ะ